สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีครับ <laughs> ค่ะมื้อนี้ก็สิมาพากันกล้าผักเนาะ เอาในผักไปแช่ไว้แล้วเมื่อคืนนี่แช่ไว้คืนหนึ่ง มีหลายอย่างจ้ะ อัน มีในผักชีคะน้า แล้วก็มีผักบุ้งพร้อม แล้วก็โอ้ยหลายอย่างหลายแนว ผักไทยเฮาเนาะ มีบักเขือก็มี มะเขือเปราะ หมากอัน หมากบวบ หมากอื้อ หลายอย่างแล้วก็มีผักกัน กะเพรานำ จักสิเป็นหรือบ่เป็นเนาะ สิกล้าเบิ่ง กล้าใส่กระถางจั่งซี้อะจ้ะ นี่ ใส่กระถางจั่งซี้ เอาดินใส่แล้วก็เอาเม็ดเม็ดลงไปกล้า บาดที่นี่ก็สิเฮาก็สิเอาไว้นั่นเนาะ ไว้อันในตู้นั่นเนาะ มัน มันสิอุ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งใกล้ๆ แล้วก็อ่ะมีอีกกระถางอันนึงกระถางยาวๆ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งเด้อ นี่กระถางแบบนี้เด้อจ้ะ ยาวๆจังซี่ ก็โรยในลงไปเลยจ้ะ นะตอนแรกก็เอาดินใส่ เอาดินใส่ เอาดินใส่ให้มันเต็มๆนะจ้ะ เวลารดน้ำลงมันก็สิยุบลงไปอีกจักหน่อย ดินสำหรับเพาะนี่ก็ซื้อมาเด้อจ้ะ อันซื้อมาตลาดค้าเขาขายเพิ่นขายดอกไม้แหม แต่ว่าอัน ดินลงแปลงใหญ่นั่น อันเป็นดินอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ เป็นดินเฮ็ดเอาเอาใบไม้เวลาเราตัดหญ้าใบไม้แห้งเอาไปหมักหมมกัน ไว้เป็นปี แล้วมันก็สิกลายเป็นดิน เราก็เอาดินอันนี้ผสม เอาดินอันนี้ผสมอยู่ ตอนเราเอาไปหมักไว้ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งอัน เดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งอะจ้ะ ว่าเฮ็ดดินเฮ็ดดินใช้เองจั่งใดจั่งบ่ได้ซื้อเนาะ แล้วก็เป็นดินคุณภาพดีนำจ้ะ เสร็จแล้วก็สิเอาเม็ดลงในบาทที่เนี่ย เอาในผักลง
ไข่
หืม
ไข่
ไหน
เนี่ย
ไข่เหรอ ไม่ใช่ ไอ้นี่ เม็ดผัก มันจะเกิดไหมพี่โนอา ฮะ เอาไม่เกิดเหรอ
กิน
พี่โนกินชอบกินผักไหมลูก กินเหรอ
กิน เยอะ
เดี๋ยว
กิน
อันนี้ก็สิอัน แบ่งเด้อจ้าทางนี่สิเป็นผักผักบุ้งเครื่องหนึ่งผักชีเครื่องหนึ่ง ล้างรถเหรอลูก ฮัลโหล เสร็จแล้วค่ะ อืมเดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ที่ ตู้อบกัน นี่แหละจ้า อันปลูกแล้วแล้วเพาะแล้วแล้วเราก็เอาไว้ในตู้นี่แหละจ้ามันก็สิอบทำความร้อนเนาะเฮ็ดให้ ผักมันงอกเร็วเนาะจ้า หม้องนี้มันก็สิถูกแดดพร้อมก็สิสังเคราะห์แสง ปิดไว้นี่ ในผักเหลือหลายอยู่ดินแต่ว่าดินนั่นดินนั่นที่สิเพาะนี่หมดซะก่อนจ้าสิได้ไปเอาดินมาใหม่ อืม